ผ้าปาเต๊ะเองอ่ะเขาจะรู้จักกันในนามที่เอาไปใส่ผ้าถุงพอเราเห็นแล้วก็หุยมันสวยมากเลยนะไม่เป็นอย่างอื่นนอกจากผ้าถุงได้ไหมช่วงปลายปีที่แล้วก็มีไปเดินแบบที่โซลผลตอบรับดีมากค่ะคือไม่คิดว่าแบบว่าตอนนี้สินค้าไทยจะแบบว่าเป็นที่ต้องการขนาดนี้ กมลมณี เจริญยุทธค่ะเจ้าของบริษัทเลอคอสประเทศไทยในประเทศไทยของเราอะค่ะภาคกลางก็จะมีลักษณะของผ้าไหมที่เป็นผ้าพื้นถิ่นนะคะภาคเหนือก็จะมีผ้าม้งผ้าชาวเขาภาคอีสานเนี่ยก็จะมีผ้าทอผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์แล้วก็ภาคใต้ก็จะมีผ้าประจำพื้นถิ่นของเขาก็คือผ้าปาเต๊ะปกติอะค่ะผ้าปาเต๊ะเองอะเขาจะรู้จักกันในนามที่เอาไปใส่ผ้าถุงคุณแม่เวลาซื้อผักกันอุ้ยจะไปใส่ผ้าถุงไปออกงานไปวัดไปแบบว่างานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบว่าพอเราเห็นแล้วก็หุยมันสวยมากเลยนะไม่เป็นอย่างอื่นนอกจากผ้าถุงได้ไหมผ้าปาเต๊ะค่ะเขาจะมีลักษณะที่มีการเขียนเทียนบ้างนะคะเขียนสีน้ำบ้างแล้วรูปลักษณ์ของเขาก็จะเป็นภาพวาดที่เหมือนเกิดจากความเป็นมงคลเป็นเหมือนกับเป็นของขวัญรูปแบบของการออกมาของผ้าปาเต๊ะเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องของเรื่องราวของวรรณคดีบ้างความเป็นมงคลต่างๆในในรูปแบบของสัตว์หรือว่าองค์ประกอบของป่าผืนน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเราเห็นงานไทยเยอะๆเข้าอะค่ะเราจะเห็นว่าอุ้ยผ้าไหมมีเยอะมากเลยผ้าอีสานก็มีเยอะมากเลยเราจะเห็นในอุดรก็จะมีนาข่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเวลาไปเชียงใหม่เราจะเห็นจริงใจมาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นงานของภาคเหนือแต่ว่าในส่วนของภาคใต้อุ้ยแทบยังไม่เห็นเลยว่าไหนมีมีรูปแบบอะไรใหม่ๆบ้างที่เราเองในรุ่นเราเราอะค่ะสามารถใส่ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะต่อยอดตรงนี้ด้วยเรายิ่งเหมือนกับว่าเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอะเราจะเห็นว่าเวลาเราไปประเทศไหนๆเขาก็จะนำเสนอในรูปแบบของงานคราฟต์ของเขาอย่างสวิตเซอร์แลนด์ก็จะเป็นนาฬิกาที่เป็นงานคราฟต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วของไทยเองอ่ะก็มีงานฝีมือที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยเราก็อยากจะต่อยอดให้คนน่ะรู้จักรูปแบบของงานศิลปะงานหัตถกรรมของไทยมากขึ้นแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ในส่วนของผ้าปาเต๊ะนะคะจะมีสามแบรนด์ก็คือ South Fabric ก็คือจะเป็น original เลยแล้วก็กมลมณีจะเป็นลักษณะของแบรนด์กระเป๋าแล้วก็แบรนด์ BALC เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เราตั้งใจเลยว่าอยากจะเป็นสินค้าที่เป็นผ้าไทยในการส่งออกแล้วก็มีความสากลมีความอินเตอร์เพิ่มมากขึ้นทีนี้พอรูปแบบของแบรนด์ที่ทำออกมาค่ะก็คือตอบสนองความเป็นลูกค้าเลยแบรนด์แรกที่เป็น South Fabric อะค่ะจะเป็นลูกค้าที่เป็นค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่วัยสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นรูปแบบเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่เรียบร้อยสุภาพเขาสามารถใส่ไปทำงานใส่ไปหาหมอไปพบเพื่อนต่างๆได้แบบดูสุภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของกมลมณีเนี่ยจะเป็นลักษณะของสินค้าซื้อง่ายก็จะเหมาะกับตลาดที่เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าสินค้าซื้อง่ายๆซื้อฝากค่ะแล้วก็ในส่วนของ BALC เนี่ยจะเป็นสินค้าที่ค่อนข้างมีความเป็นสากลเป็นโค้ทเป็นสูทเป็น Hawaii shirt อะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเหมาะกับสำหรับเป็นสินค้าส่งออกไปต่างประเทศค่อนข้างเป็นสากลนะเพราะคนก็จะเข้าถึงง่ายเออฉันก็ใส่หน้าตาประมาณนี้ฉันคุ้นชินแต่ว่าเป็นผ้าไทยอะไรที่ฉันสนใจสนใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความท้าทายอย่างแรกเลยก็คือจำนวนของผ้าปาเต๊ะค่ะเขาจะเป็นเหมือนงานคราฟต์เนาะเพราะฉะนั้นจำนวนเขาจะไม่เยอะแปลว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเราอยากขยายให้ได้มากขึ้นแต่ทำยังไงให้ได้จำนวนเยอะขึ้นอันนี้คือแบบว่าเออเรื่อง challenge แรกเลย challenge ของที่สองก็คือเราอะค่ะอยากทำงานร่วมกับชุมชนด้วยคือเราอยากได้ภูมิปัญญาของเขาแต่ว่าเขาก็จะมีภูมิปัญญาดั้งเดิมแล้วก็เราก็เอาไอเดียของเราเนี่ยไปต่อยอดเพิ่มขึ้นมาแล้วก็อะไรเหล่านี้แหละที่เราต้องท้าทายเพิ่มมากขึ้นมีแรงงานฝีมือเพิ่มอีกไหมมีแต่ว่าช่างศิลป์อะไรบ้างที่เขาถนัดอะไรบ้างเราก็จะหาแนวคิดหรือภูมิปัญญาใหม่ๆอะค่ะมาต่อยอดมายกระดับให้สินค้าเราอะมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นค่ะเป้าหมายเลยอะคืออยากทำให้ผ้าไทยอะไปไกลทั่วโลกคืออยากเป็น local to global เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นของเป้าหมายระยะสั้นคือเราต้องทำให้ภายในประเทศเราเนี่ยใช้ได้ก่อนแล้วก็มีการนำเสนอออกไปต่างประเทศค่ะแล้วก็ร่วมมือกับชุมชนอย่างที่ได้บอกไปข้างต้นก็คือเราอยากนำเสนอภูมิปัญญาของไทยในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานปักมืองานเขียนมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะนำเสนอผลงานของเราด้วยค่ะ ช่วงปลายปีที่แล้วไปที่สิงคโปร์ค่ะมีไปที่จีนค่ะแล้วก็มีไปเดินแบบที่โซลเกาหลีใต้ค่ะแล้วก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็มีไปฟิลิปปินส์แล้วก็มีไปเวียดนามแล้ว feedback ลูกค้าก็คือดีมากดีมากๆยิ่งสิงคโปร์ค่ะเขาจะเหมือนกับว่าเขาเป็นเมืองออฟฟิศทำงานเพราะฉะนั้นน่ะสินค้าก็จะที่ขายดีก็จะเป็นพวกสูทเสื้อเชิ้ตค่ะที่แบบว่าเฮ้ยฉันใส่ไปทำงานได้แต่ว่าเป็นงานไทยอะไรเงี้ยค่ะในส่วนของฟิลิปปินส์เองอ่ะก็ชอบชอบชื่นชอบไทยอยู่แล้วค่ะแล้วก็คือแบบว่าผลตอบรับดีมากค่ะคือไม่คิดว่าแบบว่าตอนนี้สินค้าไทยจะแบบว่าเป็นที่ต้องการขนาดนี้ค่ะโอ้ภูมิใจมากแล้วก็เราทำตั้งแต่เรายังเหมือนกับว่าไม่เห็นขนาดนี้ค่ะแล้วยิ่งพอทำไปเรื่อยๆก็ยิ่งเห็นโอกาสมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆมันยิ่งทำให้เราอยากทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อยากเห็นผ้าไทยอ่ะไปไกลกว่านี้มากๆเลยค่ะ คือมีเพื่อนๆถามมาอย่างเงี้ยเราก็อยากบอกว่าลองอยากทำอะไรให้ลองทำไปเลยให้ลองไปอยู่กับมันจริงๆอะค่ะเหมือนกับว่าตอนที่เราทำแบรนด์ผ้าเราไม่รู้หรอกว่าเขาเขาจะถูกใจไหมหรืออะไรแต่ทำในสิ่งที่เราอยากทำก่อนแล้วมันจะเจอสิ่งที่ใช่หรือสิ่งที่ไม่ใช่มันจะตอบเราเองเมื่อเราลงมือทำแล้ว